ก็จะมีนมเปรี้ยวนะคะ ใช้ของยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ติ่งแนะนำว่าให้แช่ฟรีซให้นมเปรี้ยวนะคะ เย็นๆ หรือว่าจะเป็นน้ำแข็งได้ยิ่งดีค่ะ เวลามาร์กหน้านะคะ ก็จะได้สดชื่นแล้วก็ผิวหน้าผ่อนคลายแล้วก็ฟินมากๆค่ะ เวลาที่เรามาร์กหน้านะคะ เพราะว่าความเย็นของนมเปรี้ยวนะคะ ที่เราแช่เย็นไว้นะคะ จะช่วยทำให้ผิวหน้าเย็นสบาย แล้วก็ผ่อนคลายต่อผิวมากๆเลยค่ะ
I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. Sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었었나 봐. 난 네 옷을 또
สวัสดีค่ะ ติงจากช่อง Tingnee Channel นะคะ ติงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องติงเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ คลิปนี้ติงมาแชร์สูตรการมาร์กหน้านะคะ เหมาะกับหน้าร้อนมากๆเลยค่ะ อากาศร้อนแดดแรงผิวหน้าหมองคล้ำแดดนะคะ ลองเอาสูตรนี้ไปทำมาร์กหน้ากันดูนะคะ ก็จะมีนมเปรี้ยวนะคะ ใช้ของยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ติ่งแนะนำว่าให้แช่ฟรีซให้นมเปรี้ยวนะคะ เย็นๆ หรือว่าจะเป็นน้ำแข็งได้ยิ่งดีค่ะ เวลามาร์กหน้านะคะ ก็จะได้สดชื่นแล้วก็ผิวหน้าผ่อนคลายแล้วก็ฟินมากๆค่ะ เวลาที่เรามาร์กหน้านะคะ เพราะว่าความเย็นของนมเปรี้ยวนะคะ ที่เราแช่เย็นไว้นะคะ จะช่วยทำให้ผิวหน้าเย็นสบาย แล้วก็ผ่อนคลายต่อผิวมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ผงกาแฟค่ะ ใช้ของยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ใช้แค่สองอย่างค่ะ
잠시 널 떠올린
ประโยชน์ของนมเปรี้ยวนะคะ ช่วยป้องกันการเกิดริ้วรอยก่อนวัย ลดจุดด่างดำ แล้วก็ลดความหมองคล้ำบนใบหน้าค่ะ แล้วก็ยังช่วยกระชับรูขุมขนนะคะ ในนมเปรี้ยวนะคะ มีแบคทีเรียชนิดดีที่ช่วยกำจัดสารพิษ แล้วก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยทำให้ผิวเราดู glow แล้วก็ดูเปล่งปลั่งขึ้นนะคะ ผงกาแฟนะคะ มีคาเฟอีนที่ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ผิวนะคะทำให้ผิวเด้ง และยังช่วยดีท็อกซ์สารพิษ เผยผิวหน้าให้ดูกระจ่างใสกิ๊กเลยค่ะ แล้วก็ยังดูเรียบเนียนอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำครีมมาร์กหน้ากันเลยค่ะ ผงกาแฟนะคะใช้หนึ่งช้อนชาค่ะนมเปรี้ยวนะคะหนึ่งช้อนชาเหมือนกันค่ะ ยิ่งเป็นเกล็ดน้ำแข็งได้ยิ่งดีเลยนะคะ
수요일 밤이 기억나지 않게 기억나지
มาร์คสูตรนี้ก็จะมีความเย็นนะคะทำให้ผิวหน้าของเราได้ผ่อนคลายกับความเย็นด้วยค่ะ
생각나나 봐. 자꾸 뒤척이게
มาร์คสูตรนี้จะเหมาะกับหน้าร้อนของเรามากๆเลยนะคะ
준비하지 못한 이별이
เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะได้สูตรมาร์คหน้านะคะ
수요일
จากนมเปรี้ยวแล้วก็ผงกาแฟค่ะ
우리 헤어졌
เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำไปมาร์กหน้าทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแล้วค่อยล้างออกนะคะ ทำมาร์กเป็นประจำสม่ำเสมอสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งนะคะ สูตรนี้จะช่วยทำให้ผิวหน้าของเราที่หมองคล้ำดำนะคะ ให้กลับมาขาวกระจ่างใสผิวหน้าเรียบเนียน รูขุมขนกระชับ แล้วก็ดูอ่อนเยาว์ขึ้นด้วยค่ะ ไปลองทำสูตรนี้ดูนะคะ เหมาะกับอากาศหน้าร้อนของเรามากๆค่ะช่วงนี้ ถ้าใครชอบสูตรนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามติ๋งด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ